ใกล้เข้ามาแล้วนะครับกับ John Wick สี่ ที่กำลังจะเข้าฉายในวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมที่จะถึงนี้ แน่นอนว่าการกลับมาครั้งนี้ของชายผู้เป็นดั่งปีศาจที่พร้อมจะทวงแค้นต่อสภาสูงจะไม่ได้กลับมาแบบธรรมดาแน่นอน วันนี้ผมจึงอยากจะมาพูดถึง สิบ เรื่องจริงจาก John Wick เพื่อเตรียมความพร้อมที่จะมันกันในสัปดาห์นี้ครับ ก่อนที่ภาพยนตร์เรื่องนี้จะใช้ชื่อ John Wick ภาพยนตร์เรื่องนี้เคยใช้ชื่อว่าสกอนมาก่อน แต่เป็นเพราะว่าคีนูรีฟที่เจ้าตัวมักจะพูดกับคนอื่นอยู่เรื่อยๆว่า เขากำลังถ่ายทำหนังเรื่อง John Wick ซึ่งเป็นชื่อจริงของตัวละครที่เขากำลังจะเล่น ผู้กำกับจึงกลับไปคิดทบทวนและหันมาใช้ชื่อ John Wick ตามที่เคียนูรีฟเรียกครับ ชื่อ John Wick ไม่ได้ถูกคิดขึ้นมาใหม่ แต่แท้จริงแล้วเดริกโคสแตดมือเขียนบทของ John Wick หยิบยืมมาจากชื่อของปู่เขา และใช่ครับ ปู่เขาถูกใจมากที่ชื่อของเขาได้เป็นตัวแทนของยอดนักฆ่าในเรื่องนี้ แลนซ์ ริดดิก ผู้รับบทแชรอน ในภาพยนตร์ John Wick ผู้ดูแลโรงแรมแห่งนี้ถูกวางบทให้เหมือนกับนายท้ายเรือในยมโลกจากตำนานกรีก ผู้มีหน้าที่พายเรือส่งวิญญาณคนตายไปสู่ยมโลก โดยจะสังเกตได้ว่าทุกครั้งที่นักฆ่าทุกคนต้องการใช้บริการจาก The Continental พวกเขาจะต้องใช้เหรียญเพื่อจ้างชายคนนี้เช่นเดียวกับในตำนานกรีกครับ โรงแรม The Continental แท้จริงแล้วคือตึก The Delmonico's ตั้งอยู่ที่เลขที่ สอง ถนนเซาท์วิลเลียม ที่แมนฮัตตัน โดยด้านนอกจะใช้เป็นตัวอาคารโรงแรม แต่ด้านในจะไม่เหมือนกับในภาพยนตร์แน่นอนครับ John Wick ประสบความสำเร็จเกินกว่าที่วางแผนไว้ โดยหลังจากที่วางฉายในสหรัฐอเมริกา John Wick ทำรายได้ไปกว่า สี่สิบสาม ล้านเหรียญสหรัฐ และทำรายได้ทั่วโลกไปกว่า แปดสิบแปด ล้านเหรียญสหรัฐ จากต้นทุนเพียงแค่ ยี่สิบถึงสามสิบ ล้านเหรียญสหรัฐครับ John Wick อาจเคยเป็นทหารมาก่อน ถ้าคุณได้เห็นรอยสักบนหลังของ John Wick จะพบว่ามีอักษรที่เขียนไว้ด้วยภาษาลาตินที่ว่า Fortis Fortuna Adiuvat ซึ่งแปลว่า โชคมักจะเข้าข้างคนกล้า ซึ่งเป็นภาษิตที่ทหารมักจะยึดถือกันทั่วโลกครับ John Wick สังหารคนไปแล้ว สาม ภาคเป็นจำนวนกี่คน แน่นอนว่าณขณะนี้ภาค สี่กำลังเข้าฉาย John Wick ทั้ง สาม ภาคได้มีการฆ่าคนเป็นจำนวนมาก โดยผมจะเรียงลำดับตั้งแต่ภาคที่เขาฆ่าคนน้อยที่สุดไปหามากที่สุดนะครับ อันดับที่ สาม John Wick Chapter หนึ่ง เขาได้สังหารคนไปทั้งสิ้น แปดสิบสี่ ศพ อันดับที่ สอง John Wick Chapter สาม Parabellum เขาได้สังหารไปแล้วทั้งสิ้น เก้าสิบสี่ ศพ และอันดับที่ หนึ่ง John Wick สอง Baba Yaga ได้สังหารไปทั้งสิ้น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ศพด้วยกันครับ รวมทั้งสิ้นทั้ง สาม ภาค John Wick ได้ฆ่าคนไปแล้ว สามร้อยหก คน เป็นที่ทราบกันดีว่าคีอานู รีฟมักจะแสดงเองในฉากสตันท์มากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของเรื่อง ทั้งฉากแอคชั่นต่อสู้ ฉากยิงปืนสุดเท่ หรือแม้กระทั่งฉากดริฟต์รถ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ในขณะเดียวกับการเปลี่ยนแมกกาซีน แต่ทว่ามีบางฉากที่เขาถูกผู้กำกับสั่งห้ามไม่ให้เล่น นั่นคือ ฉากรถชน ฉากตกตึก และฉากขี่ม้าครับ เนื่องจากฉากเหล่านี้มีความเสี่ยงมากเกินไป หากตัวนักแสดงหลักได้รับบาดเจ็บ จะส่งผลกระทบต่อทั้งกองถ่ายครับ ใน John Wick Chapter ทรี เราจะได้ทราบชื่อจริงของ John Wick กันแล้ว และนั่นคือจาดานี โจวานโนวิช เกิดณดินแดนโซเวียตในวันที่ สิบสอง กันยายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ โดยถ้าเราได้อ่านหนังสือการ์ตูน John Wick John Wick จะเป็นเด็กกำพร้า และถูกรับเลี้ยงโดยเพื่อนของพ่อเขาณขณะนั้น และได้ฝึกฝนกับเพื่อนพ่อจนมีฝีมือขึ้นมาครับ ภรรยาของ John Wick เฮเลน เฮเลน ภรรยาของ John Wick นำแสดงโดยบริดเจต มอยนาแฮน เคยมีอาชีพเป็นช่างภาพมาก่อน ก่อนที่พวกเขาจะมาพบรักกัน และ John Wick ได้ทำภารกิจที่ยากจะเป็นไปได้กับวิกโก้ ทาราซอฟ เพื่อจะได้ออกมาอยู่กับเธอ ก่อนที่เธอจะเสียชีวิตไปด้วยโรคปริศนา เธอได้ซื้อรถ Ford Mustang และลูกหมาให้กับเขาหนึ่งตัว เพื่อให้จอห์นจะได้ไม่ลืมการเป็นคนที่อ่อนโยน และมอบความรักให้กับบางสิ่งบางอย่าง แต่นั่นก็เป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมดใน John Wick อย่างที่ทุกๆคนรู้นั่นแหละครับ และนั่นก็คือทั้งหมดของเรื่องจริงจาก John Wick ที่ผมนำมาอุ่นเครื่องให้ทุกคนก่อนชมภาพยนตร์ John Wick ในภาคที่สี่ครับ ก่อนอื่นผมก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับการจากไปของแลนซ์ ริดดิก ที่ได้จากไปในวัย หกสิบ ปี ก่อนที่ภาพยนตร์เรื่องนี้จะฉาย เป็นเรื่องน่าเศร้าของทุกๆคนในเช้าวันที่ สิบเจ็ด มีนาคมที่ผ่านมา เพื่อเป็นการไว้อาลัย การได้รับชมภาพยนตร์เรื่องสุดท้ายที่เขาแสดงคงเป็นสิ่งสุดท้ายที่เราสามารถทำได้แล้วล่ะครับ สุดท้ายนี้ผมคงต้องขอฝากทางช่อง Yarkdoonung X Yarklengame ทั้งบน YouTube และ Facebook เอาไว้ด้วย สัญญาว่าจะผลิตคอนเทนต์ดีๆออกมาเรื่อยๆ เพื่อทุกคนแน่นอนครับ สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ